สวัสดีครับ วันนี้วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิบ แผ่นครับ submerse หนึ่งจุดห้า เค วี เอ ซี และ ดี ซี ครับผม ใช้แสงอาทิตย์และใช้ไฟบ้าน เอ ซี สองร้อยยี่สิบ ครับ ที่ปากช่องครับของผู้ใหญ่ประกองแก้ว ผู้ใหญ่ตู่ครับผม ตอนนี้ลง submerse ไปแล้วครับ ความลึกประมาณ เจ็ดสิบ เมตรครับ ครับผม ใช้ บาดาลครับ บาดาลประปาครับนะครับ เห็นแท้งประปาอยู่ไกลๆนะครับผม ดันประมาณ สามร้อย เมตร ได้ครับ ตัวนี้กล่อง ครับผมใช้ไฟร่วมกันครับ เอ ซี และ ดี ซี ครับผม ตอนนี้ใช้ไฟ อของแสงแดดอยู่ครับ ไฟ ประมาณ สามร้อย นิดๆครับผม ใช้ timer switch บวกด้วยรีเลย์ stay relay ครับ เป็นตัวตัดไฟบ้านเพื่อตัดต่อตอนกลางคืนครับผม ใช้ร่วมกับไฟบ้านครับ นี่ครับ อันนี้เป็นบ่อน้ำครับ นี่ นี่ผมจะได้ดูครับ นี่ submerse ใช้แดดกำลังทำงานอยู่นะครับผม กินกระแสประมาณ หนึ่งจุดสอง แอมป์ครับผม submerse ขนาด หนึ่งจุดห้า เค วี คือแรงครึ่งนะครับผม ใช้ร่วมกับไฟบ้านครับผม เอ ซี และ ดี ซี ครับผม ยี่ห้อ กระทิงดุ ครับผม กระทิงดำกระทิงดุ ครับผม เป็น submerse แรงครับผม ผู้ใหญ่ตู่ ที่ปากช่องครับ แผ่นสิบแผ่นครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ตู่มากครับ ที่ให้ความไว้วางใจหจก พี เอส ซี Oil and Solar Cell ณ หนองโนใต้ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ แปด สาม สาม ห้า ครับผม ขอบคุณมากครับ